โอเคครับผม สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในการ โรเตอร์เกมเมอร์ทีวีนะครับผม ตอนนี้ผมจะมา รีวิว รีวิวตัวละครกันอีกครั้งหนึ่งครับ part แรก ติดต่อกับ part สองอย่างรวดเร็ว นะครับผม อย่างรวดเร็วครับผม พอผมทำคลิปแรกเสร็จก็มาภาคสองเลยครับ อยากรีวิวต่อ นี่อยากโชว์อยากโชว์ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว นี่ cony เงือกน้อย โอเคนะครับ ทักษะของมันคือ ไหวพริบครับผม ใช้แร่อยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ พลังโจมตีอยู่พลังโจมตีอยู่ที่สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ เลือดอยู่ที่ห้าแสน ห้าแสนสองหมื่นเจ็ด ห้าแสนสองหมื่น เอ้ยนั่นนั่นแหละห้าแสนสองหมื่นเก้านะครับ มีความความเร็วในการโจมตีนะครับ ปกติความเร็วในการเคลื่อนที่ก็เร็วเหมือนกับ เจนนี่นะครับ ปกติเหมือนกัน โอเคนะครับ มันจะมีระดับอยู่ อยู่สามระดับนะครับ มีระดับ อะไรสองดาวเนี่ยเจ็ดดาวนะครับ แล้วก็แปดดาวแล้วก็ แปดดาวสีฟ้าหรือว่า อันตราโอเคครับผม skill แรกของมันก็คือ พลังแห่งสายรุ้งนะครับ พลังเพิ่ม เพิ่มพลังโจม เอ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ย เพิ่มพลังโจมตีและพลังชีวิตให้แก่พรรคพวกหรือว่าหมู่หมู่นั่นนะครับ อยู่ที่รอบๆ โดยพลังแห่งสายรุ้ง เพิ่มพลังโจมตี สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบสอง วิ มันเยอะมากครับผม พลังชีวิตเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบสอง วิ อยากได้ อยากได้ไหมก็ได้แล้วนะครับ พลังโจมตีต่อวินาทีอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ โอเค ผมจะมารีวิว เหมือนตัวเจนนี่กระดิ่งทอง วันนี้ผมก็จะมารีวิวในด่าน stage พิเศษ เล่นด่านไหนดี ด่านนี้ โอ้ มีหลายตัวเชียว น่าได้ มา โอเค มา ใช้ ใช้มอด easy ดีกว่า มอด easy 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 มารีวิวเงือกน้อย ใต้ท้องทะเล ไป อุ้ย เอ้า กูไม่ต้องใช้แค่เลยเนี่ย โคตรง่ายเลย เอาไปครับผมเอาไปเอาไป สนุกสนุกครับผมเอาเข้าไป เดี๋ยวครับผมใช้ skill สั่งหอยมาแล้ว เอ้าเมื่อกี้ผมยังไม่ได้บอก skill หอยนี่ดี เดี๋ยวผมค่อยไปพูดตอนท้ายคลิป เอ้า โอเคนะครับ เขาสั่งหอยมาแล้วครับผม skill อันแรกยังไม่เริ่มทีนะครับ skill เพิ่มพลังแห่งสายลม มา มาแล้ว โอ้ย ยังไม่มา อ๋อชนะซะก่อนครับผม โอเค ชนะ ไม่เป็นไร ไม่แคร์ครับผม ชนะก็ดีใจงั้นงั้น ได้ตังค์หนึ่งหมื่นหกพัน เยี่ยม ไอศกรีมอัญมณี เยี่ยม ใช้ได้ใช้ได้ ด่านนี้ก็ยัง ดีอยู่ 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 ด่านนี้ดูดิ โอ้แจกบ้าว อยากได้ มันแจกตั้งตัวพึ่งนะ ผมก็อยากได้นะ นี่แต่ผมอยากเล่นด่านนี้ มันแจก ดัมเบล ลองเล่นดู ถ้าชนะนี่ผมจะขำให้เลยนะครับ ใจเพื่อนสนิทดีกว่า เอาขนนกไม่เพียงพออีก ไอ้บ้าเอ้ย ด่านแรกมันแจกอะไร no ไม่แจกครับผม อยากลอง โอเค เล่นด่านนี้ก็ได้วะ ไม่เป็นไรเลย ไม่ต้องง้อก็ได้ แบลแบลแบล นี่ด่านนี้น่าจะสนุก ไม่ต้องใช้เพื่อน ง่ายๆครับผม ชิวๆ ขนนกเลยเหลือศูนย์แล้วครับ โอเค ไปดู ไหนเห็นเขาบอกมันยาก ยากตรงไหนเนี่ย สั่งแค่ตัวเดียว อ๋อ ลอง ลองดู ผมจะลองสั่งแค่ตัวเดียวพอ มา มาดู สองตัวก็ได้ เอาไว้เสริมครับผม อืม เอาเข้าไป เอาเข้าไป เข้าไป ชนะแล้วแหละ ง่ายอ่ะ เย้ ชนะแล้วครับ ตึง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  โอเค มาลุ้นกันว่าได้ไหม อุ้ย ฮอทดอกของบอส ดีอยู่ ยังดีอยู่นะครับ โอเค ขนนกหมดแล้ว ไป ไปรีวิวอันนี้ดีกว่า ไปเล่นในด่านกิลเลครับผม ตอนนี้ในกิลเลของผมก็เต็มไปที่เรียบร้อย อย่า ด่านนี้ โอเคครับผม ด่านชาล็อก มาดูกันว่าจะยากขนาดไหน สั่งเจนนี่กระดิ่งก่อนครับ เจนนี่กระดิ่งตายคนแรกครับผม เออไปหมดแล้วครับ ไม่ไปหมดแล้ว มันไปกันหมดแล้ว ยังไม่ได้ตีสักทีเลยเนี่ย อือหือ มันยากขนาดนี้เลย ดูดิ ดูดูดู ดู ดู โห มันยากมาก เฮ้ย ไปไป โอ้โห ยังมี skill เชโล เออเอาไฟครับผม เอาไฟ ไฟ ไม่ค่อยเก่งทางด้านกิลเลตไม่รู้ทำไม ผมก็ยังรู้ ผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมเขาถึงชนะกันได้ ชนะกันได้ เขาน่าจะ บางคนก็ไม่เติมทู บางคนก็เติมทู บางคนก็เทพทูไม่ใช่ละ โอเค มาด่านนี้บ้างดิ ด่านนกเหยี่ยว มีคนเล่นแค่สามคนเอง ไหนไปดูดิว่าเขาเก่งตรงไหนที่เขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ มาดูกัน โอ้ก็เก่งใช้ได้ มีของตั้งห้าดาวอยู่ ด้านหน้าดูเหมือนเก่งนะครับ แต่ดูด้านหลังเนี่ยว่า เทียบกันไม่ติดครับผม โอ้ my god ตัวนี้จะเอามาทำไมเนี่ย ตัวนี้จะเอามาทำไมเนี่ย ไม่เก่งเลย โอ้โหโจมตีตั้งสี่หมื่นสอง จะไม่ขอเล่นซะก่อน โอเค มีคนตีอยู่พอดี โอเคไป โอเค รีวิวใน พี วี พี ก็ได้ ไม่ถึงเง้อเลย นี่มีบันทึกนิ้วไว้ผม ผมแพ้ ผมชนะสองแพ้หนึ่ง โอ้ย อย่างนี้ไม่ชัดก็ว่าแล้วครับผม ผมเคยซีเรียสกับตัวพวกนี้มาก่อนนะ บางทีมันเลเวลหนึ่งมันอัดของหกดาวแม็ก บางทีเลเวลหนึ่งโจมตีสองแสน ไอ้บ้าเอ้ย ใครๆก็ทำไม่ได้ <laughs> บุกไปครับผม อ๋อก็นึกว่าจะใส่ของ ไม่ได้เน่าซะงั้นครับผม เน่าๆครับผม เน่ามาก โอ้โห แต่ป้อมนี่ยังโหด สั่งตัวบราวไปหน่อยก็ได้ โอ้ แต่ พี จี มันนี่แบบ โอ้สปอร์กายแล้วครับฟิตเตอร์ด้วยครับผม อือหือ อือหือ พี่คนนี้เขายัดของจริงๆ เมื่อไหร่มันจะใช้สกิลไอ้อันนั้นสักที สายลุง ผม อือหือ ครบหมดเลยครับ ผมไม่ชอบเลย เลือดที่มันแบบ เลือดเลยเยอะๆแบบนี้ ขอสั่งตัวเจมหน่อยดิ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเลยเหรอ โอ้ จะใช้แร่เยอะไปไหน ตัวก็ไม่ใช่เก่งอะไร ยังมาใช้แร่เยอะอีก มาหมดครับผม สารพัด เฮ้ย รีวิวตัวเงือกน้อยแต่ได้ไปสั่งตัวอื่น อืม เดือกองหน้าไปหมดแล้วครับ เฮ้ย ป้อมแตกเร็วๆดิ อือหือ ป้อมนี่อย่างเทพ แต่ตัวละครนี่อย่างอ่อนนะครับผม เซลลี่ครับผม ไปช่วย วิ่ง ไป จัดการเรื่อยๆครับผม นั่นไง กองหน้าไปหมดแล้ว พอ พอมันโจมตีมันมีเสียงนะ วี่ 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 มันจะมีเสียงแบบนี้ อืม ป้อมใกล้แตกแล้ว โจมตีมันเข้าไป โจมตีมันเข้าไป ลูกน้องค่ะ เออ ไปหมดแล้ว ไปหมดแล้วครับผม กอง เอ้ย แตกสักทีเถอะ เออ จบจบไป เออ กากแล้วยังมาโชว์เทพเรา เป็นไงครับผม ชนะแบบฟรีๆ ตัวก็ไม่ใช่เก่งอะไรมาก แต่ก็ไม่อยากสู้ เลิกเล่นละ อื้อหือ มา โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับตัว ไหนละ เออผมก็จะมาพูดทักษะอันที่สองนะครับ อันอัญเชิญเพื่อนแห่งท้องทะเลนะครับผมเหมือนอัญเชิญหอยทากเมื่อกี้ครับ อัญเชิญเพื่อนแห่งท้องทะเลช่วย cony เรียกใช้ระยะเวลาเลเวล ศูนย์จุดหนึ่ง คือว่าตอนนี้เลเวลผม หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ใช้ได้ สิบสี่ วินาทีนะครับ สิบสี่ วินาทีก็เยอะนะ เยอะมากด้วย โอเค เป็นไงกันบ้างครับผมกับเกม Line Ranger แล้วกับ cony นางเงือกน้อย ก็เก่งใช้ได้นะครับ ก็ไม่มีความกากอะไรเลยโดยครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วย โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ